ครับสวัสดีครับผมชื่อณัฐพลแซ่หลีครับชื่อเล่นชื่อนัทครับ ปัจจุบันบ้านพักอยู่ที่คลองเตยครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาทำอาชีพที่สังคมทั่วไปไม่ยอมรับครับและจนกระทั่งมาวันหนึ่งผมได้ ทำ คดีไว้ครับคือไปลักทรัพย์ขึ้นบ้านครับ แล้วก็จนกระทั่งถูกพิพากษาครับศาลกำหนดโทษ2 ปีเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ และในช่วงระยะเวลา2 ปีก่อนที่จะพ้นโทษออกมาครับ1 ปี 6 เดือนผมได้ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ผมได้เข้าร่วมกับกิจกรรม สมาชิกคริสเตียนครับ ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับในช่วงเวลา6 เดือนหลังผมได้ศึกษา พระคัมภีร์ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้านในครับก็ จนได้รู้สึกว่าเอ้ย ถึงจุดสำคัญแล้วที่ผมจะได้มีอนาคตใหม่คือรู้จักกับพระเจ้าครับมาเรียนรู้กับ พระวจนะของพระเจ้าครับตลอดระยะเวลาช่วงก่อนพ้นโทษออกมาครับผมได้ศึกษาประวัติของมูลนิธิบ้านพระพรครับจึงทำให้ผมมา คิดและทบทวนดูก่อนครับก่อนที่ผมจะพ้นโทษออกมาครับในช่วงระยะเวลา3 เดือนหลังครับ ผมก็ตัดสินใจแล้วก็ได้คำ ชี้แนะจากคริสตจักรครับคริสเตียนที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ ก็ได้ว่าไอ้นัท สมควรแล้วแหละถึงเวลาแล้วแหละที่ผมจะได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับชีวิตที่ผม ได้เดินผิดพลาดออกมาครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้ครับผมได้มารู้จักกับมูลนิธิบ้านพรครับ จนผมมาประสบความสำเร็จในคริสตจักรพระพรครับหรือมูลนิธิบ้านพรครับที่ส่งเสริมผลักดันอาชีพของผมครับจนมาถึงวันนี้ครับ ผมได้รู้สึกว่า มูลนิธิบ้านพรครับได้ผลักดันอาชีพให้ผมมีอนาคตที่ดีครับแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันครับตั้งแต่ในการโครงการไอศกรีมวอลล์ครับจนมาถึงวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณมูลนิธิบ้านพรแล้วก็คริสตจักรพระพรมากครับที่ผลักดันด้านอาชีพและการมีงานทำครับที่ผลักดันด้านอาชีพที่สุจริตครับต้องขอขอบคุณมูลนิธิบ้านพรครับที่ส่งเสริมและผลักดันอาชีพของผมครับจนมาถึงทุกวันนี้ครับต้องขอบคุณมากครับ